ครับสวัสดีทุกท่านผู้กำลังติดตามรับชมคลิปรีวิวอสังหาริมทรัพย์คลิปนี้นะครับ วันนี้ผมชวนนท์นะครับเข้ามาถ่ายรีวิวบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรง nordic นะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้านบ้านฟ้าปิยรมย์นะครับคลอง 6 ลำลูกกาของเรานี่เองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเพิ่งขายบ้านฟ้าเฟส 14 ไปนะครับเฟส 14 ที่ชื่อว่านีว่าหลังนี้เป็นเฟส 16 จะเป็นเฟสใหม่ล่าสุดของทางบ้านฟ้าปิยรมย์นะครับ ชื่อว่า Nordern นะครับ Nordern ที่มาจากคำว่า Nordic เนี่ยแหละนะครับ บ้านหลังนี้ทางเจ้าของบ้านอยู่ต่างประเทศนะครับก็มอบหมายให้ผมมาทำการ รีวิวนะครับเพื่อขายเนื่องจากเปลี่ยนใจไม่ได้กลับเมืองไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ตัวบ้านนะครับเป็นบ้านที่อยู่ในซอย 2นะครับเป็นแบบ 178 ตารางเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะพอสมควรเลยทีเดียวหันหน้าทางทิศเหนือบ้านเลขที่ 89/108 นะครับ เป็นบ้านซอย 2 ซึ่ง ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ตัวการออกแบบของโครงการเนี่ยออกแบบเป็นสไตล์ nordic นะครับซึ่งมันล้อไปกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่น รั้วเนี่ยที่เขาก็ตัดทำเป็น เฉียงๆแบบนี้ให้รับกับจั่วของบ้านซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ nordic บ้านเลขที่สวยเลยนะครับ 89/108 จอดรถได้ 2 คัน นะฮะ เนื้อที่โฉนดของบ้านหลังนี้เนี่ย 57.6 ตารางวานะครับ ซึ่งตอนเปิดโครงการนะครับ ปี 64 บ้านแบบนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 6,500,000 บาทอ้างอิงจากเว็บไซต์โฮมน่าอยู่นะครับ เป็นบ้านที่ออกแบบมาได้พื้นที่ที่เป็นลักษณะหน้ากว้างนะครับผมดูแล้วที่ดินเนี่ยหน้ากว้างถึง 18 เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เป็นบ้าน ทำให้พื้นที่ทั้งหลายเนี่ยก็จะออกแบบไปในแนวกว้าง ซึ่งตอนที่ ผมดูใน บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ จะมีช่องนี้นะครับที่เป็นขอดเล็กๆที่อยู่ตรงกลางบ้านซึ่งปลูกต้นไม้ให้มันทะลุไปถึงชั้น 2 แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ให้เอาพื้นที่สีเขียวเข้าไปไว้ภายในด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณของ ข้างบ้านนะฮะด้านหน้าซึ่งทิ้งพื้นที่ไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้มีทางเดิน มายังประตูเล็กตรงนี้มีประตูเล็กออกไปด้วยนะครับซึ่งโครงการเขาก็ ทำระบบไว้ให้เรียบร้อยนะฮะก็คือหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นบล็อกไฟที่ใช้สำหรับติดตั้งประตูรั้วรีโมทนะครับ ผมพาเดินไปทางด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ประตูบานเลื่อนนะครับแล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่นะครับแล้วมีประตู บานที่เป็นบานทึบอีกบานหนึ่งที่สามารถเข้าภายในบ้านได้ ฝั่งด้านนี้เนี่ย setback ด้านข้างด้านนี้เนี่ยมากกว่า2เมตรนะครับมา2เมตรกว่าๆเกือบ3เมตรเลยทีเดียว นะฮะ นี่นะครับก็ เป็นส่วนของหลังบ้านซึ่งก็ผมว่าน่าจะ2เมตร นิดๆนะครับ2เมตรนิดๆนะครับจะเห็นว่า โครงการเนี่ยใส่ ช่องเปิดมารอบเลยนะครับรอบไปหมดเลยนะฮะ นี่นะครับก็เป็นหน้าต่าง เขาก็บานใหญ่เลยนะครับ บานยาวที่ เกือบจะเรียกว่าเป็นประตูได้เลยนะฮะ จุดนี้เป็นแท่น เฉลียงด้านหลังนะครับไว้สำหรับเปิดประตูออกมาจากครัวนะครับ แล้วก็งานระบบของหลังนี้ก็คือเขาทำ ปั๊มน้ำไว้ทางฝั่งด้านนี้แล้วแท้งน้ำไว้ใต้ดินนะครับ นะฮะมี เรื่องของบ่อพักต่างๆอยู่ทางฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้น่าจะประมาณ2เมตรแหละนะครับประมาณ2เมตรแต่ฝั่งด้านนู้นกว้างกว่าน่าจะประมาณเกือบ3เมตรได้เลยทีเดียว นะครับวนกลับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของที่อยู่ บริเวณโรงจอดรถซึ่งสามารถที่จะเก็บ ของได้เยอะเลยนะครับเลี้ยวไปถึงข้างในได้เลยซึ่งก็แน่นอนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นด้านในเป็นพื้นที่บันไดนั่นเองเป็นการใช้พื้นที่ใต้บันไดให้เกิดประโยชน์เพียงแต่ว่า ประตูเปิด ห้องเก็บของนี้จะอยู่ตรงบริเวณโรงจอดรถซึ่งเขาทำกริลระบายอากาศระบายความชื้นไว้ให้นะครับมีประตูลูกบิดสามารถล็อกได้ด้วยนะครับ ผมเข้าไปยังประตูนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ก็คือจากโรงจอดรถเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าบ้านได้ทางจุดนี้เลยนะครับ ซึ่งก็พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่า บริเวณส่วนรับแขกเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เป็นหน้ากว้างนะครับแบบนี้เลย นะฮะ จะเป็นสเปซกึ่งๆรูปตัว L นิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะกว้างกว่าซึ่งบริเวณนี้เนี่ย ที่อย่างที่แจ้งก็คือเขาวางไว้ทำเป็นคอร์ดนะครับตอนที่เขาโฆษณาเนี่ยตรงนี้จะปลูกต้นไม้มีพื้นที่สีเขียวมองไปตรงนี้เป็นต้นไม้แล้วก็ทะลุจนไปถึงชั้น2เลยซึ่งก็จะมีหน้าต่างอยู่ก็จะเป็นการ เอา ธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นวิวขึ้นไปเสิร์ฟในชั้น2นะครับเนี่ย มีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับตรงนี้เป็น จุดที่ สามารถที่จะติดทีวีนะครับมีงานระบบของเคเบิลต่างๆนะครับไว้นะฮะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะครับ บานเลื่อนกระจกยังไม่พอนะครับเขาทำช่องแสงเป็นบาน fix เนี่ยด้านบนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดเนี้ย ก็จะรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งแล้วที่สำคัญเนี่ย เพดานของบ้านหลังนี้สูงมากๆเลยนะครับสูง ผมว่านะใกล้เคียง3เมตรนะฮะประมาณ2เมตร9 3เมตรได้เลย นะ เนี่ยนะครับ มี กระจกบานใหญ่แล้วก็ยังไม่พอครับมีบาน fix ด้านบนอีกนะครับ ก็จะมีระบบ Security ที่ติดมากับตัวบ้านก็คือมีกล้องวงจรปิด มี ตัว เซ็นเซอร์หน้าต่างทั้งหลายเวลามันจากกันเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่รปภรวมถึงก็จะมี ร้อง ตรงบริเวณระเบียงบ้านเนี่ยนะครับ จะส่งสัญญาณเรียก ให้รปภมาดู เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวจุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็น smoke detector นะฮะ ซึ่ง smoke detector ก็อยู่ตรงบริเวณหน้าครัวเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าครัวนะครับ ซึ่งเป็นประตูบานเลื่อนกระจกกั้นนะครับ กลิ่นไม่ให้การทำครัวนี่ออกมารบกวนห้องรับแขก ครัวค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย ตรงนี้ก็จะมี เหลี่ยมเสาตรงนี้สามารถบิวเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ตรงนี้ได้ใหญ่ ๆ เลยนะครับ มี ปลั๊กไฟไว้ให้ใช้หลายจุด มี หน้าต่างระบายอากาศตรงนี้ใส่ซิงค์น้ำดีเลยนะครับ เพราะว่าเปิด มีแสงเข้ามาทำให้ ฆ่าเชื้อบริเวณซิงค์น้ำนะครับ รวมถึงให้ น้ำมันแห้งไวนะครับ ห้องน้ำของชั้นล่างเนี่ยถูกซ่อนอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่มี ฝักบัวด้วยนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ทั้งหลายเป็นของคอตโต้ทั้งหมดเลย อ่างล้างหน้าอยู่ฝั่งนี้พร้อมกับกระจกนะครับ ขึ้นไปชั้น2นะครับ ก็ ขึ้นบันได นะฮะ พื้นแน่นมากๆเลยนะครับ ก็จะพบกับ โถงบันได ซึ่งกว้างขวางพอสมควรเลย เนื่องจากบ้านนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือ ฝั่งด้านนี้เป็นทิศเหนือนะครับ แล้วก็บริเวณโถงบันไดเนี่ยมันก็จะแจกไปห้องต่างๆ แต่ว่าก็จะมีเวิร์กนี้ซึ่งสามารถที่จะวางหิ้งพระนะครับ สามารถ บ้านคนไทยเนี่ยก็ต้องมีที่ที่วางท่านในทิศที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวางหิ้งพระเนี่ยท่านพระประธานเนี่ยก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดี นะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็จะแจกเป็นห้องต่างๆนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยมีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะครับ ก็คือมีแอร์3ตัวอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ห้องนอนห้องนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นห้องเล็กสุด แต่ก็ไม่เล็กเลยนะครับ สามารถวางเตียงได้5ฟุตก็ยังได้นะครับ มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางที่แชร์กันกับอีกห้องหนึ่งนะครับ มีส่วนของ shower box นะครับ ผนัง กรุลาย หินอ่อนแบบนี้ถ้าผมเคยใช้ลายนี้ด้วยนะครับ สวยเลย อ่างล้างหน้านะครับ สุขภัณฑ์ ทุกอย่างนี่คือเป็นของใหม่ไม่มีคนเคยอยู่เลยนะครับ แต่ก็เจ้าของบ้านเนี่ยจ้างคนสวนจ้างแม่บ้าน มาดูแลตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ก็จะมี การเจาะช่องเปิดแล้วก็ สามารถเป็นบานหน้าต่างเอาลม โฟลว์เข้ามาได้ตรงนี้ก็ เช่นกันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นบานกระทุ้งเปิดออกไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ซึ่งผมว่าห้องนี้นี่ ใหญ่กว่าห้อง master อีกนะครับ มีแอร์แล้วก็อยู่ส่วนของหน้าบ้านด้วยนะครับห้อง master จริงๆใหญ่นะฮะแต่ว่าเขากั้นผนังไปเป็นส่วนของ walk-in closet นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับมาดูห้อง master นะฮะเข้ามาปุ๊บเนี่ย ทางด้านนี้ก็จะเป็น corridor เล็กๆนะครับเวิร์กนี้เนี่ย ก็คือเวิร์กเดียวกับที่ผมบอกว่าเขาปลูกต้นไม้ ให้ทะลุช่องนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีหน้าต่างบาน fix อยู่บานนี้ ด้านบนเป็นบานกระทุ้งนะครับ ถ้าปลูกต้นไม้ขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สีเขียว เวิร์กนี้เนี่ยสามารถที่จะ ทำเป็นตู้เตี้ยนะครับ ด้านบนเป็นที่นั่งแล้วก็เก็บของด้านล่าง เรียกว่าเป็น bay window นะครับ สามารถนั่งอ่านหนังสืออะไรต่างๆ รวมถึงเก็บของได้นะฮะ ห้องนอนนะฮะบริเวณส่วน ห้องนอน master ก็จะมีแอร์แล้วก็ อยู่หน้าบ้านแล้วก็ จริงๆกว้างนะครับ แต่ว่าเขากั้นผนังฝั่งนี้ไว้ให้เป็นสัดส่วนตรงนี้ก็สามารถทำเป็น walk-in closet ได้ นะครับ ตรงนี้ กว้างประมาณสักเมตร 60 เมตร 65นั่นหมายความว่าผนังฝั่งนี้นะครับที่มีหน้าต่างมันจะเยื้องๆมาฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนี้เนี่ยมีตู้เสื้อผ้าซึ่งปกติจะประมาณ60 เซนเนี่ยนะครับ เปิดออกมาแล้วยังเหลือทางเดินตรงกลางเนี่ยได้อยู่ประมาณ 1 เมตรเลยนะครับ1 เมตรถึง1 เมตร 10 เซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำก็ มีส่วนของ shower สุขภัณฑ์คอตโต้ นะครับ ยังไม่เคยมีใครเข้ามาอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นบ้านนี้ก็จะเหมือนบ้านใหม่เลย ซื้อมาจากโครงการตอนปี 64 ซื้อมาแบบไหนสภาพก็เป็นแบบนั้นเลย ผนังยังดูเอี่ยมๆเพราะว่าก็จ้างแม่บ้านมาดูแลเรื่อยๆนะครับ กับคนสวนมาตัดหญ้าตัดต้นไม้ตลอดนะครับ ครับโดยสรุปนะครับบ้านฟ้าปิยรมย์นะครับเฟส 16 หรือเรียกว่า Nordern นะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบทรง nordic นะครับ บ้านเนื้อที่ 57.6 ตารางวานะครับ เนื้อที่ใช้สอย 178 ตารางเมตร 3 นอน 3 น้ำ 2 จอดรถนะครับ หันหน้าทิศเหนือ นะครับ พร้อมนะครับให้ทุกท่านมาชมกันแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ สามารถติดต่อผม ชวนนท์ได้ 2 ช่องทางเลยนะครับ ทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Review นะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ 0805686767 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 0805686767 นะครับ ก็หลังนี้นะครับ ขายต่ำกว่าราคาเปิดโครงการเยอะมากเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ